มีคนซมซานจะมาหาคุณดูซิเขาคนนั้นเป็นใครทำไมถึงต้องซมซานหาคุณ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมทำไมเขาถึงต้องซมซานมาคุณเราดูซิเขาคนนั้นเป็นใคร เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาต้องซมซานมาหาคุณคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม5ใบนะ มีคนซมซานมาหาคุณ เขาเป็นใคร ทำไมถึงต้องซมซานมาหาคุณเป็นคลิปแรนดอมนะ คนทางไกลของคุณนั่นเอง The World คนคนนี้เป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองหรือบางคู่บางคนต่างภาษา10ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คนคนนี้เจ็บปวดมากมายจากการที่เขาทิ้งคุณไปจากการที่เขาเดินจากคุณไปเวลานี้เขาได้รับความเจ็บปวดเขาได้รับความ ทรมานมากคนคนนี้จากการที่เขาทิ้งคุณไปเขารู้สึกเขา มีความเจ็บปวดมากมายคนคนนี้10ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เขารู้สึกว่า ไม่โอเคเลย Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อวาสนาของคุณสองคนยังต้องมี ต่อกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตา The Magician คนนี้คนทางไกลจริงๆด้วยคนนี้ค่อนข้างจะเจ้าชู้คนคนนี้เป็นคนที่เก่ง มีอัจฉริยะ IQ EQ สูงมากคนคนนี้ The Magician เขาเป็นคนทางไกลคนคนนี้ของคุณ เขามีการเดินทางนะคนคนนี้ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้ของคุณ เขาคิดมากเวลานี้คนคนนี้เขาคิดมากมาย จากการที่เขาเดินจากคุณไปจากการที่เขาทิ้งคุณไปเวลานี้เขาได้รับความเจ็บปวดเขาได้รับความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำกับคุณเขาได้รับอย่างสาหัสสากรรจ์คนคนนี้ เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณคนคนนี้เขาคิดไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำลงไปที่ผ่านมากับคุณเขาทบทวนเรื่องราวต่างๆนานา เขาอยากจะ ไปขอโทษคุณเขาอยากจะไปหาคุณ เขาคิดมากเขาคิดเยอะเขากลัวคุณต่างๆนานาคนคนนี้คนที่เคยทำผิดกับคุณเขาอยากจะไปขอโทษคุณ แต่เขากลัวทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขาเคยทำผิดกับคุณคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนทางไกลเรามาขยายไพ่นะ คนทางไกลคนนี้ที่ทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้เฮงแมนทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยวันเวลาที่จะมาถึงคุณสองคนจะได้มาพูดคุยกัน เขาเป็นคนทางไกลที่เคยทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้เขาที่อยากจะเดินทางมาคุณนะคนคนนี้ เขาอยากจะมาสารภาพผิดกับคุณเขาอยากจะมา ขออภัยขอโทษจากคุณคนคนนี้อยากให้คุณยกโทษให้เขาจากการที่เขาเดินจากคุณไปเขามีแต่ความเสียใจเขามีแต่ความเจ็บปวดเขาไม่เคยมีความสุขเลยคนคนนี้10ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมณเวลานี้ Wheel of Fortune กองร้อยโชคชะตากองร้อยวาสนาของคุณยังไม่ขาดจากกัน เขาอยากจะวนกลับมาคุณเขาอยากจะมาขอโทษคุณเขาอยากจะมาสารภาพผิดกับคุณ เขาคิดมากเวลานี้เขาคิดเยอะเขากลัวคุณต่างๆนานาคนคนนี้ เขาอยากจะมาคุณเขามีการเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาจะมาสารภาพเขามา ให้คุณยกโทษให้เขาที่เขาทำผิดกับคุณ เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณเหมือนเดิมคนคนนี้ เขาหวังว่าคุณคงจะยกโทษให้เขาหวังว่าคุณคงจะ ให้โอกาสเขาคนคนนี้เขาอยากกลับมาสารภาพผิดกับคุณนะ